มีคนวิ่งสวน
เสาฟ้า
ใช่เสาฟ้า
ตาย
ตายแล้วตายแล้ว ฉันจุยสัตว์ใครวะ
มึงซวยแล้ว
ดูผลงาน Tairong เหี้ย Tairong Tairong ฆ่าน้อง
ใส่ลง
Tairong ฆ่าน้อง Tairong ฆ่าน้องทำไม ไอ้เหี้ยทนายยิงกูไอ้สัตว์
ใครเปิดกล่องขี่
เอก
หน้าปั๊มไม่เห็นนะอุ๋ยใช่ไหมไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นพี่
หลังปั๊มแม็กดูอยู่ใช่ไหม
ผมโดนสไนล็อก
แม็กอยู่ตรงไหนวะเราใส่แล้ว
สไนบนหอสไนบนโกดังล็อกผม
โอเค ตาย กูอยู่หลังปั๊มนะแม็ก
ผมเคลียร์
เข้ามาเจอพี่นะหลังปั๊มนะ
โอเคโอเคผมอยู่รถน้ำมัน
อุ๋ยดูข้างหน้าไว้
เอ๊ะ
ผมเห็นแม่งวิ่งหลบมามุมเนี่ยแล้วแม่งก็หายไปเว้ย
ยัดระเบิดไหมมีระเบิดไหม
มีพี่ให้ยัดมุมไหน
ยัดนี่หูนี่ แม่นไหม หน้าต่าง
เออพี่ถอยมาก่อน เดี๋ยวเกิดไม่แม่นพี่
ไม่แมนไอ้แม็กเอี้ย ตายถ้าเป็นระเบิดคิดแล้วตายเปิดเลย อุ๋ยมาอุ๋ย ก็ดอมหนึ่ง ไม่เห็นใครอ่ะ
บอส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  แต่บอสไม่อยู่ตรงนี้แต่บอสไม่อยู่ตรงนี้
บอสไม่ได้อยู่ในตึก
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ให้แม็กเคลียร์ให้แม็กเคลียร์ ได้ไหม
ผมเคลียร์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 คนเดียว มันวิ่งเข้าดอมสองว่ะ มันวิ่งเข้าดอมสองผมยิงไม่ตายโคตรเฮี้ยเลย
พี่เอกอยู่ไหน
อยู่ตรงไอ้ตู้ไอติม
โอเคนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละพี่ไม่ต้องมา เฮ้ยใครย่องอยู่ชั้นสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขา
เอา ใครอยู่ในป่าอะไรที่เอกเหรอ
เออกูอยู่ข้างข้างป้าข้างไอติม
อยู่ร้านไอติม
เอกเข้ามานี่ก็ได้ทั้งนั้นเข้ามาชั้นหนึ่งอะตรงประตูที่เปิดนะ เข้ามาเดี๋ยวเข้าห้องซ้าย เออเข้าไปในห้องนะ ดักไว้ เดี๋ยวกูขึ้นไปเอา quest ก่อน พี่วิ่งขึ้นนะ
ผมเปิดประตูข้างหลังนะผมจะวิ่งขึ้นไปเอาดอมสองมันอยู่ในดอมสองกัน
เออ เดี๋ยวขอขึ้นไปเอา quest ก่อน เสร็จแล้วจะได้ไปเลย
คนอยู่หน้าผม
ตรงไหน
ผมตายหลังข้างดอมสองผมตาย โอ้
ข้างดอกฝั่งป่าใช่ไหมถูกต้องไหม
ข้างดอมฝั่งป่าใช่ใช่ใช่
โอเค
ตัวเดียวพี่ตัวเดียวไวหน่อย
อุ๋ยวิ่งตรงเดี๋ยวกูไปตรงระเบียง
อุ้ยวิ่งออก
กูขึ้นระเบียง
โอ้โหตายเลยเย้ย
ไม่เห็น
ใช่ไหม
เฮีย856ธรรมดาด้วย
สองตัวสองตัวสองตัว
ตรงไหนตรงประตูวะ
ตายหนึ่ง เออปาไปแถวนั้นละ
อยู่หมดละ ระเบิดอะ
อีกตัวไม่เห็น อีกตัวอาจจะอยู่ในดอม
ใครยิงระเบิด
ดอมสองอะพอ scav ยิงเข้าดอมสอง ไอ้นี่ใครยิง
โอ้
ตายเหรอ
ยัง
มันวิ่งชาร์จดอมสองใครอยู่ดอมสองไม่รู้ scav วิ่ง
น่าเป็นพี่แหละ
วิ่งเข้าไปแล้วปล่อยมันปล่อยมัน พี่อยู่บนหัวอุ๋ยนะ
พี่
นั่นแหละมันอยู่ในดอมสองจริงด้วย
ออกไปนะข้างดอมสอง
ตายตายตัวหนึ่ง ตายอีกตัวละ หน้าดอมสองตาย
จะแคบกับคน
น่าจะเป็นคนนะ กูยิงเข้าไปข้างในดอม คนมันมาที่หลังอะ พี่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวน่าจะมีมากกว่าสองตัวแน่ๆในดอมอะ ต้องเคลียร์ว่ะอุ๋ยต้องเคลียร์ดอมสองว่ะปะ
พี่วิ่งลงไม่ใช่ปะ
พี่วิ่งลงพี่กำลังจะวิ่งลง
มันวิ่งเหล็กเมื่อกี้
พี่เหยียบเหล็กอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่งั้นไปไหนไม่ได้อะต้องเคลียร์ต้องยอม
ดีวะ
ใช่
กูยิง scav เกือบโดน scav ยิงตาย นี่ใครยิงอะไร
เฮ้ยกูตายไอ้เหี้ย
เอกโดนคนยิงใช่ไหม
โอ้ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูดูก่อนมัน
สแคป
น่าจะ scav ป่ะวะอ๋อ scav
มันยิงนะยิงมือได้ไงวะ
กูกำลังไปดอมสอง
หรือปะ โอเค ตรงก้อนหินข้างหน้าศพแม็กอยู่พี่ไม่รู้ว่ามันจะดักอยู่นั้นเปล่า เพราะเพื่อนมันตายอยู่แถวนั้นตัว
เนี่ยเห็นปะศพจำไหม
พี่เห็นสองตัว นั่นแหละ อ่ะขึ้นตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ ระวังกันว่าแม่งมีดักอ๋อมันตายสองตัวเลยเว้ย ตายหมดเลยเหลือในดอม
เย รอด
มีข้างหลังดอม เลเซอร์แดงใครวะ
ไม่รู้
เล็งกูอยู่เมื่อกี้ เสียงมา
เลเซอร์แดงมันพี่อุ๋ยไม่ได้ใส่เลเซอร์
ตายแล้ววะ
โย โย
ฝั่งนู้นฝั่งทางตัน อุ๋ยดูข้างหน้าดอมไหม พี่โดดเข้ามาแล้วนะอุ๋ย
อุ๋ยล็อกข้างนอกหรือเขาตามไปพี่
อะไรนะ
ให้ตามไปปะหรือว่าให้ล็อก
ล็อกไว้ก็ได้ดูฝั่งนั้นอะ อ๋อคือโดนยิงว่ะ
ตายไหม
ไม่ตาย
พี่อ่ะ
นั่นแหละพี่ไม่ตายผมตาย
มันอยู่ห้องตันใช่ปะ
พี่โดนยิงจากหน้าดอมไม่รู้ว่า scav หรือว่าคนยิง นี่ใครวิ่ง
มัน
อุ๋ยล็อกตรงมันไอ้นี่ให้หน่อยห้องน้ำอะ
Scav พี่
คน คนตาย
Scav ที่ประตู
แต่คนนะตายคนเข้ามาชาร์จกูเมื่อกี้ ไรเดอร์ตายตัวหนึ่ง27
โอยิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Scav ตายบอสอยู่ไหนวะไม่เห็นนะ
อาหารอุยซูนละ
เอาเหี้ยเอาไง
ลำบากกับเพื่อนเนี่ย
ขอเปิดชั้น2แล้วกันเคลียร์แม่งเลย
โอเค
กงบิตคอย GPU ต้องบินก่อนแล้วล่ะไม่มีตังค์สัตว์ ไม่เห็นมอไซค์เลยไปออกเข้ามาเลยมองกันจะตอบเราทำอะไรครับเราเบื่อการเราเบื่อการที่ว่าเรา คุณคิดยังไงถึงอัพแท็กครับผมขอถามความรู้สึกสาวหน่อยได้ไหมครับคุณรวยแค่ยอดว่ะไม่รู้คิดอยู่อยากอัพไม่รู้คิดเลย
ออกแล้ว เก็บไม่หมดหรอกมาเหอะ4 นาที เต็มเลยกูยิงไม่เต็มเลย
รถไม่มี
รถไม่มี
และใครบอกมี
ทำไมไม่สู้ก่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปกองไฟไปกองไฟทันทันพี่ทันทันทัน
กอง ไฟไม่ทันก็ยังวิ่งไปฝั่งตรงข้ามได้
เออทัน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 
ใช่หนักพอกัน
หนักพันหมด
scav ยิงตายอ่ะ
เหี้ยแคบ
อุ้ยโดนอุ้ยโดนอุ้ยโดน
พยายาม
ไอ้อุ้ยโดน
ไอ้เหี้ยโดนสเก็ตยิงตาย
ไอ้อุ้ยไอ้อุ้ยดับดับไอ้อุ้ยดับ ไอ้อุ้ยดับแล้วดับแล้วมีคนล่วง มีผู้เสียชีวิตหนึ่งนาย
นี่ไง ทำไมดับฝันน้องกูอุ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
ตายตายซะตายไปซะ กูไม่ได้ก็ต้องฆ่ามีใครได้ ตายไปซะโอเล่โอละเฮ
สัตว์กองไฟไม่มีวะ
สัตว์กองไฟไม่มีวะ
หมด
ไอ้ฆาตกร้
ความหวังนั่งนำตาริน
ไอ้มุ
ข้าวปลาไม่
ไอ้
ไอ้
กิน
เลวจังไรอุ้ยอุ้ย
ฆาตกร
นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
อุ้ยอุ้ย แม่งเอ้ยบอลม่วงอยู่ข้างนอก
กับแกล้มอย่างดีขัวกุดจีกับน้ำตาเรา ฉลองความเศร้าเมาเหล้าข้างหัวบ้านงา